ปาลูกไปอาบน้ำนะคะ ไม่ ไม่เอา จะเล่น อันนี้คือมีภาษาและการคิดนะคะ ถึงจะเป็นคำศัพท์น้อยๆน้อยๆสั้นๆสั้นๆอย่างเงี้ย แต่เขามีภาษาและมีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถสื่อสารได้ บอกเหตุผลได้ มีภาษาและการคิดแล้ว เราก็ อ๋อ ยังไม่อยากไปหรอ อยากเล่นอยู่หรอ อะไรอย่างเงี้ย ทวนให้นะคะ ทวนให้มันเป็นประโยคที่สวยงามมากขึ้น เขาก็จะได้รูปประโยคที่สวยงาม อ๋อ ยังไม่อยากไป อยากเล่นไดโนเสาร์อยู่หรอ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ว่ามันมืดแล้ว จะเล่นได้ไหม เราสัญญากันแล้ว เราตกลงกันแล้วนะ ไป ถึงเวลาแล้วก็ไปอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีกนะคะ คืออยากให้ได้รูปประโยคที่สวยงาม เราก็ทวนประโยคนั้นให้สวยๆ แล้วก็แจงรายละเอียดของประโยคเป็นเหตุเป็นผลมา 1 และ 2 และ 3 มาให้เขานะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา